รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ตอนนี้สถานการณ์สำหรับคู่คุณโก้และแชมป์ของเราคุณแพรนะครับคุณโก้เป็นผู้ตามอยู่นะครับผม 5,000 ต่อ 13,000 เมื่อวานค้างกันเอาไว้โอกาสสู้เป็นของคุณโก้ สู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ก่อนครับ
1,000 ครับมาฮะรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง และถ้าดึงกลับไปได้ครับขึ้นตาม 6,000 ต่อ 12,000 ถ้าทำได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้แล้วคุณแพรดึงไปได้ 14,000 ต่อ 4,000 เลยทีเดียวและจะทำให้คุณโก้นั้นอยู่ในโซนอันตราย เพราะฉะนั้นต้องดึง 2,000 นี้กลับมาให้ได้ 2,000 ตรงกลางครับ ดาวินชีขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ ผมไม่แบ่งให้เล่นหรอกนะ ผมไม่แบ่งให้เล่นหรอกนะ
เบอร์2ทีมซิลค่ะ คุณเอเจ มาถึงอีกครั้งค่ะคุณเอเจเชิญเลยค่ะ
จานบงกอมจอมบงการครับ
จานบงกอมจอมบงการ ถูกต้องครับคุณเอเจครับ ภาพแรกเป็นภาพของจานนะครับภาพที่ 2ก็คือใบไม้ก็บอใบไม้นะครับ
ค่ะ
กับภาพที่3ไม่แบ่งให้เล่นหรอกนะก็คือเขางกนะฮะก็เอาบอใบไม้มาใส่กับคำว่างกก็เป็นบองอก็ได้บงแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เอากอไก่จากคำว่างกเนี่ยไปใส่กับคำว่าอมในภาพสุดท้ายเป็นกอม จานบงกอมจอมบงการรับไป 1,000 ครับคุณเอเจครับ
พร้อมกับค่ะ gift set จากดีน่ากาบ้านนมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น ดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะ
และแล้วก็ไม่พ้นโซนอันตรายสำหรับคุณโก้ ลงมาครับคนละ 2,000 ครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับถ้าดึงกลับมาได้ครับขึ้นมา 6,000 ต่อ 10,000 ถือว่าไม่ห่าง มีความเป็นไปได้ครับมาครับมือที่โพเดียมตาที่จอ หูรอฟัง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณก้อยมาแล้วครับ
คุณก้อยค่ะเบอร์ 12 ค่ะ
แชมป์ครับ
ซอมบี้ค่ะ
ซอมบี้ ถูกต้องครับ ภาพแรกน้องซีนะฮะซีใส่ไม้เอกจากอาเอกเข้าไปเป็นซี่และภาพสุดท้ายบอมธนินหรือบอมนั่นเองซี่บอมซอมบี้ ง่ายนิดเดียวรับไปอีก 4,000 คุณก้อยครับกดกี่รอบแล้วครับเนี่ยที่ไม่ถึง
ประมาณ3-4รอบ
ใช่ประมาณนั้นเลย
ประมาณ 3-4 รอบแล้ว
ค่ะ
เหนียวจริงๆสำหรับแชมป์ของเรา คราวนี้มาดูคุณโก้ดีกว่ายังดีที่คุณแพรกดได้แต่ 2,000 นี้กับหนุ่มคนนี้ ยังไงฮะ
1,000 ครับจะอยู่นานๆอยู่นานๆอยู่อีกหน่อยไหมคุ้ม
1,000 นะขออีกนิดนึงนะ
หน่อยคุ้มหน่อย
ได้เลยครับผมมาคนละ 1,000 ครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง ทำให้คุณโก้เหลืออีกแค่ 1,000 เท่านั้นซึ่งถ้าข้อนี้ทำไม่ได้อีกข้อหน้าไม่มีสิทธิ์แล้วนะฮะ ต้องหมดหน้าตักเท่านั้น มาครับ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
เสียงกระหึ่มที่ใส่ดาบ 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 เสียงกระหึ่มที่ใส่ดาบ
เบอร์ 3 ค่ะ
คุณน้ำมาแล้ว
กดแล้วค่ะคุณน้ำ
เสียงกระหึ่มที่ใส่ดาบ
คุณน้ำครับ
เชิญเลยค่ะคุณน้ำค่ะ
ดักฟังค่ะ
ดักฟังถูกต้องครับผม เสียงกระหึ่มก็คือเสียงดังที่ใส่ดาบเขาเรียกว่าฝัก
ฝัก
นะฮะดังฝัก ดักฟัง รับไป 1,000 ครับคุณน้ำครับ
พร้อมกับรับ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ครับคุณโก้ครับ
ครับ
ไปเลยนะ
ไปเลยครับ
หมดหน้าตักคุณโก้ครับ
<laughs> สู้ๆค่ะคุณโก้
หมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาสนะครับผมยังมี 2,000 สุดท้ายที่คุณโก้สามารถดึงกลับมาให้ได้ นะครับเพื่อที่จะไปต่อแต่ถ้าคุณแพรปิดจ็อบได้แชมป์สมัยที่ 4 2,000 ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของคุณโก้ผู้ท้าชิงของเราดาวินชีขอ แม่ โอกาสสุดท้ายที่ไร
ค่ะ
ชอบมาอยู่เรื่อย1พยางค์1พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รินน้ำแล้ว รินน้ำอีก รินน้ำแล้ว รินน้ำอีก รินน้ำแล้ว รินน้ำอีก รินน้ำแล้ว รินน้ำอีก
10 วินาที
รินน้ำแล้ว รินน้ำอีก รินน้ำแล้ว รินน้ำอีก
อุ๊ยเมื่อกี้คุณโก้เหมือนจะไปกด
คุณโก้ลองดู
ลองไหมคะ
ตอบว่า
เทิร์นป่ะครับ เทิร์นนะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ รินน้ำแล้วรินน้ำอีกก็คือการเท แล้วก็เทเทสองครั้งก็ table กลายเป็นภาษาอังกฤษซะงั้นแปลกลับมาเป็นภาษาไทยก็คือคำว่า
โอ้โห โต๊ะ
โต๊ะนั่นเองดาวินชีขอคืน 2,000 แล้วก็ปิดจ็อบให้น้องแพรนะครับผมเป็นแชมป์สมัยที่
ต้องเทิร์นจริงๆ
4 เงินรางวัลสะสมสูงเลยทีเดียวอีก 12,000 บาทจ้า และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโก้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่งกลับไปอีกหนึ่งราย
ค่ะ
นะครับผมตอนนี้นะครับสำหรับน้องแพรนะครับแชมป์4สมัยเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น 45,000 บาทครับ มาอย่างสวยงามเลยทีเดียวน้องเชียร์
สะสมแป๊บเดียวอยู่แป๊บเดียวเป็นแชมป์แล้วเป็นแชมป์อีกเลยนะคะแต่จะได้เป็นแชมป์ต่อไปไหมในสมัยที่
ครับ
5 นั้นอยู่ที่เขาคนนี้เลยค่ะแรนดอม
เบอร์ 3 ครับ
มาที่คุณน้ำนะคะ อีกหนึ่ง ชาวหมู่บ้านสตีลเราที่โดดเด่นมากคุณน้ำ
ค่ะ
ถึงคราวของคุณแล้วนะคะต้องลุกจากแท่นสตีลของเราแล้วพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
สู้ๆคู่นี้สมน้ำสมเนื้อแน่นอนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นทันตแพทย์ค่ะ
เป็นทันตแพทย์ หมอฟัน
มาอีกแล้วสายนี้
หมอฟันดู Davinci ด้วย
โอ้โห
สุดยอดจริงๆหมอโจ้ด้วยตอนนั้นอันนั้นว่าที่หมอฟัน
ตอนนั้นก็มีหมอโจ้ไงมีโจ้ สายทันตแพทย์ ว่าที่ค่ะ
อันนี้เป็นอยู่แล้วเป็นทันตแพทย์อยู่แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าหมอมาหลายคนนะ
หมอฟันเลย ค่ะ
เอ๋ยที่เป็น champ of the champ
โอ้โห
ก็หมอเหมือนกัน
55 สมัยไปเลยคนนั้น
นะนั่นก็เป็นแพทย์ทางเลือกเหมือนกัน
ค่ะ
คราวนี้มาเป็นทันตแพทย์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าดีกรีคู่ต่อสู้คนนี้ไม่แพ้กันเพราะว่า
ค่ะ
steal ลงมา 9,000
นี่
เท่า
เท่ากับ
ถือว่า
กัน
ตอนที่คุณแพรลงมาตอนแรกเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมเพียงแค่ต่างกันตรงที่ว่าตอนนี้คุณแพรเป็นแชมป์แล้ว
ค่ะ
4 สมัย นะครับผมเรามาดูกันว่าเธอจะไปต่อถึง5สมัยได้หรือเปล่าสมัยนี้ถ้าเกิดได้ครับคุณแพรครับเท่ากับ1/4ของหนทางแล้ว มา quarter ทางแล้วแต่ว่าคุณน้ำเองก็น่ากลัว
ค่ะ
น่ากลัวมาก
สามารถโค่นแชมป์ได้ไม่ยาก ตอนนี้อยู่ที่สมาธิของทั้งคู่ครับว่าใครจะนิ่งและไวกว่ากัน
ค่ะ
Davinci ใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ รหัสแรก Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ภรรยาของจิรศักดิ์ปานพุ่ม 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 ภรรยา
คุณน้ำครับ
เมียแคทค่ะ
เมียแคทถูกต้องครับ ภรรยานะครับผมภาษาอีกคำหนึ่งก็เมียนะครับของจิรศักดิ์ปานพุ่มก็คือพี่แมวจิรศักดิ์แมวแปลเป็นภาษา
ค่ะ พี่แมว
อังกฤษอีกทีก็คือ cat นะครับผมเมียแมวคงไม่มีแต่ถ้าเมีย
ค่ะ
cat ก็คือตัวเมีย cat นั่นเอง 12,000 ต่อ 8,000 ครับ ไปอย่างรวดเร็วคุณแพรเองก็ไม่ได้แบบว่าประมาทเลยนะครับผมรู้เลยเธอแบบว่าตั้งใจแบบว่า
ค่ะ เพราะตอนนั่งอยู่ตรงสตีลเนี่ยหมายเลข2หมายเลข3เขาผัดกันกดอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เบอร์2เดี๋ยวก็เบอร์3ก็คือคู่นี้อะไรค่ะ
ฟัง มาก จริงๆใช่แล้วนะครับลองดูอีกครั้งครับแต่คราวนี้คุณแพรต้องสู้มาก่อนครับ 8,000 ต่อ 12,000 ครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง ก็เป็นโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเท่าทุนเสมอกันที่ 10,000 อีกครั้งถ้าไม่ปล่อยหลุดไป หรือคุณน้ำจะได้ไปอีกหรือเปล่า Davinci ขอ2พยางค์ครับ2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์8ค่ะ
คุณน้ำครับ
ดำด้านหรือเปล่าคะ
ดำด้านไม่ใช่ครับ
แชมป์
แชมป์ครับ
ไม่ใช้สิทธิ์มาที่หมายเลข8ของเรานะคะตอบว่าอะไรคะทีมซิล
ตำรัดครับ
ดำรัด ถูกต้องครับ ภาพแรกคือสีดำ คือดำนะฮะภาพที่2คือภาพของสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ค่ะ
นะครับผมแต่ภาพที่3บอกเอาเลข4ออกไปก็คือจัตุไม่เอาก็เลยเหลือแค่รัดมารวมกับคำว่าดำก็เป็นดำรัดนั่นเองรับไป 2,000 จ้า
พร้อมกับรับนะคะ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ
น่าเสียดายครับตอนนี้คุณน้ำนะฮะยังเท่าทุนอยู่ที่ 10,000 นะครับในขณะที่น้องแพรแชมป์ของเราเหลืออยู่ 6,000 ครับ สู้กันมาครับอัตโนมัติคนละ 2,000 ตรงกลาง ไม่ต้องเสียใจหรือตกใจครับน้องแพรเพราะว่า 4,000 ตรงกลางถ้าดึงกลับไปได้เสมอกันทันทีที่ 8,000 นะครับ สู้ๆ
พร้อมค่ะ
4,000 ตรงกลางนี้เป็นโอกาสตีเสมอของแชมป์ของเรา Davinci ขอ 6 พยางค์ 6 พยางค์ รหัสภาพมาครับ ภาพแรกนะครับเขาบอกว่าทำไมนั่งไม่เผื่อให้คนอื่นเลย น้ำครับ
กินที่ลับไขที่แจ้งค่ะ
กินที่ลับไขที่แจ้งถูกต้องครับ ภาพแรกบอกว่าทำไมนั่งไม่เผื่อให้คนอื่นเลย ก็คือแปลว่านั่งกินที่
อ๋อกินที่
หรือกินที่นั่นเองภาพที่2คือการลับมีด
ค่ะ
นะครับผมและ ภาพที่3คือการไขกุญแจ หรือไขส่วนภาพที่4สถานีตำรวจนะครับผมเป็นที่ที่เราสามารถไปแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะความบันทึกประจำวันได้หรือแจ้งนั่นเองกินที่ลับไขที่แจ้ง
แจ้ง
รับไปครับผมอีก 4,000 เป็น 12,000 ต่อ 4,000 ครับ เกิดอะไรขึ้นครับน้องแพรครับ
อืม
ไม่รู้จักคำเนี้ยค่ะ
ไม่รู้จักคำนี้
อ๋
ใช่
ใช่ไหมเนอะมันก็เป็นเขาเรียกเหมือนอะไรสุภาษิตใช่ไหม
อ ค่ะใช่ค่ะ
เป็นสุภาษิตยาวเหมือนกันแต่คุณน้ำไม่ปล่อยหลุดจริงๆตอนนี้
ค่ะ
ขึ้นนำแล้ว 12,000 ในขณะที่คุณแพรมีอยู่ 4,000 แชมป์ของเราถูกนำโด่งเลยตอนนี้
อืม
รวมทั้งสิ้นนะครับผมมีอยู่ 16,000 เยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแชมป์ของเราจะทำยังไงสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 นะครับมารวมเป็น 4,000 ตรงกลางเท่ากับว่าเป็นการวัดเลย
ค่ะ
นะครับผมเพราะถ้าดึงกลับมาได้นะฮะ จะกลับมาที่ 6,000 ต่อ 10,000 แต่ถ้าไม่ได้ แพรจะเหลืออยู่แค่ 2,000 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
มาแล้วค่ะเบอร์2 ค่ะคุณเอเจ
เบอร์ 2 คุณเอเจ
แล้วคุณเอเจตอบว่าอะไรคะเชิญเลยค่ะ
ฉมวกครับ
ฉมวก
อืม
เขากินนิ่งๆจริงๆถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับเป็นภาพของฉลามนะฮะฉลามนะครับผมแล้วภาพที่2ก็คนทาหน้าวอก
ค่ะ วอก
นะครับผมแต่ภาพที่3เขาบอกว่าไม่เอาคำว่าลาตัดลาออกไปนะครับจากฉลามก็เหลือแต่ชอชิงมอม้า
มอม้า
นะครับผมและสุดท้าย ก็เอาออ่างจากวอกออกไปอีกนะครับก็เหลือแต่คำว่าฉมวกนั่นเองรับอีก 2,000 ครับคุณเอเจครับ
พร้อมกับรับ gift set ค่ะจากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ชอบฟอร์มคุณเอเจมากเขาแบบนั่งชิลนิ่งๆแล้วแบบว่า
ยิ้ม
นะมีความสุขุมความลุ่มลึกแล้วก็ตอบมาแบบมั่นใจฮะ
ดูแบบไม่ตื่นเต้นดูแบบ
นั่นน่ะสิ
แบบ
steal ไป 5,000 แล้วนะครับสำหรับคุณเอเจไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่น่ากลัวสำหรับแชมป์และอาจจะเป็นแชมป์คนต่อไปในอนาคตก็ได้แต่ตอนนี้ต้องกลับมาที่แชมป์ปัจจุบันของเราก่อน
แชมป์คนนี้
น้องแพร มาสวยงามมาก แชมป์4สมัยเก็บไปแล้ว 45,000 เกรงคุณน้ำหรือเปล่าหรืออะไร
นิดนึงค่ะ
นิดนึง
พี่เขาเก่ง
เราก็เก่ง
เก่งจริงๆแต่ก็มันก็เก่งพอกันเก่งพอกันแต่ตอนนี้คู่ต่อสู้ของเราเท่าทุนอยู่ที่ 10,000 แต่ว่าแชมป์ของเราเหลืออยู่
ค่ะ
2,000 แล้วปล่อยหลุดกันทั้งคู่เมื่อสักครู่ นะครับผม สู้ๆนะครับ
ค่ะ
หมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาสครับแต่ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของแชมป์มาครับคนละ 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของน้องแพรนะครับแต่ถ้าดึงกลับไปได้ กลับมาที่ 4,000 ต่อ 8,000 ยังไปได้อีกถึง 2 ข้อแน่นอน 4,000 ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของแชมป์ของเราครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ น้ำครับ
วาสนาค่ะ
วาสนา
เออใช่
แชมป์คนใหม่ครับ ภาพแรกนะครับก็คือการวัดวา
ว่า
นะฮะวานั่นเองภาพที่สองก็น้องสนก็สอเสือนอนหนูแล้วก็จบท้ายด้วยสระอามาสกดรวมกันวาสนาครับผมแชมป์คนใหม่ครับคุณน้ำครับแชมป์หนึ่งสมัยพร้อมกับเงินรางวัลอีก
ค่ะ
12,000 บาทครับ แล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับแชมป์4สมัยของเราน้องแพรวันนี้กลับไปก่อนพร้อมเงินรางวัลทั้งสิ้น 45,000 บาทครับ
เก่งมากค่ะแพร
โอ้โหแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่แชมป์ถูกล้มและเราก็ได้แชมป์คนใหม่ที่บอกเลยเป็นอีกหนึ่งแชมป์สาวที่น่ากลัวมากๆแล้วใครจะเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของเขาล่ะ
ค่ะ
วันนี้ให้พักหายใจกันก่อนหมดเวลาแล้วครับผมและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่กับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ผมและทุกๆคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ